ประมูลมันล่วงข้างหลังอย่าเอามาตรงนี้อย่าเอามาตรงนี้ประมูลมันล่วงข้างหลังหน่อยบอกเพื่อนมาข้างหลังหน่อยไอ้เล็กเดี๋ยวตัวชุดตายตัวชดตายพี่สวยซ้ำไปไปบอกเพื่อนมาข้างหลังหน่อยมึงได้ยินเสียงป่ะผมมาจากบ้านหน้องดีแม่ดันเลยเข้าไปนะ Leu, leu, leu. Là Na, là là, là đâyأ, đi léo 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 rồi. léo rồi, rồi. rồi? อยากให้ไหวเหมือนกันครับไปเลยพี่ไม่ต้องเดี๋ยวบอกเขาไปเอาเพื <footing favour informação> ่อนดิ เสียเวลากับมันที่ผานเลยวะเอาไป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 เติมเพื่อนเอาสมาสมานนี่ปล่อยไปแบไปแบไป บัตมันเอาส่งมาหลังบ้านเราอ่ะซ้ายมือเพื่อนเราไม่รู้มันทิ้งตรงไหนอ่ะบัตแบ็คได้ยินปะรูปของน้องดักรูปของมันดักของเขาเลยต้องเอาอกเอาศพออกมากน้องเอาสศงไปทิ้งที่แบ็คขโมยมาพยายามช่วยเพื่อนพี่ขอทำก่อนพี่ แต่ประมูลไอ้ประมูลปวดมากเลยมันไม่หลุมเหรอหลุเอาได้ไหมอุ้ยามาเอาเอาแปะตกอาแปะตกมาเอาอาแปะหน่อยมาเอาเอาแปะเฮ้ยมาเอามาหน่อยมาเอาอาแปะหน่อยข้างหลังร่วงร่วงเฮ้ยประมูลมันล่วงข้างหลังอย่าเอามาตรงนี้อย่าเอามาตรงนี้ประมูลมันล่วง ออกมาอ๋อไปดึงดึรถรถผมอยู่ตรงนี้พี่รถผมตรงนี้ไปออกไปข้างหลังหาเพื่อนเดี๋ยวดึงรถมาชุบเลยพี่ดึงเลยพี่ชุบเลยสวยเฮ้ยมาเอามันดิข้างหลังอ่ะโู้ยข่อยอะไรเล่นอะไรวะมาเอามันดิเฮ้ยบอกเพื่อนมาข้างหลังหน่อยบอกเพื่อนมาข้างหลังหน่อยเล่นเดี๋ยวตุ้งชุตตายตุ้งชุตตายพี่สวยซ้สามไปไปบอกเพื่อนมาข้างหลังหน่อยมึงได้ยินเสียงกูป่ะ ในนั้นใช่ไหมใช่อะไรอ่ะเล่นอะไรกันวะใช่ตอบนี้ไปหมดแล้วเอาไม่ดีห่วยไฮ้ยลงไปช่วยได้ป่ะแบทลงไปเอาเพื่อนดิ้ห้วยมันกืนยอยู่ในที่อ่ะอยู่ที่หลังบ้านอมึงปีเลยไม่เพื่อนบอกเพื่อนนำทะลุขึ้นมาดิมาเอาเพื่อนดิยิงมาดิยิงมาดิ แปดงลูกละสวยๆลงไป,<ว>ไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อน mm. ยินไปชุบเพื่อนเดี๋ยวนี้เลยโว้ยศพเพื่อนอยู่ไหนหมดวะโอ้ยเฮียเล่นอะไรกันวะลงไปเล่นเลยนะก็ได้นะ RX อะ่ะไปเล่นข้างหน้าดิไปเล่นกับเพื่อนมึงถอยหลังมาทำไมโอ้ยเฮีย รู้ไหเอาแบบนี้ไปไฟอย่างนี่หมายน้องนหนูเพื่อนดีเอาเพื่ดีออกด้วยกระสุนออกด้วยลมบัดพี่เปาลงไปยิงครับเพื่อนเออลงแล้วลงไปแล้วโอ้ยยิงจุงกระสุนก็หมดปะเนี่ยโอ้กระสุนหมด ไปเล่นกับเพื่อนดิหมายอ่ะชุบอยู่พี่ชุบอยู่ชุบอยู่พี่ผมชุบอยู่เฮ้ยช่วยเพื่อนหน่อยข้างหลังอ่ะไปเอาได้นีบออกไปไปเดียวเดียวเดียวดิเอาเพื่อนมาชุบหน่อยเพื่อนโอ้ยรอซีมันชุบแพรนอีกชุบแพรนี่ชุบแพรนชุบแพรนี่เยอะชุบแพรนอีกชุบแพรนอีกเฮ้ยแย่แกงงนี่โอ้ึงชุบได้โอ้โหสอบได้โด้โหสอบได้เฮ้ยสอบมันอยู่บนรถฮัลโหลครับอ้อเมื่อกี้สอบอยู่บนรถปะท้าแมเหรอเล่นก่อน

ขันดูสพเว้ยม่เลนกัเพื่อนเร็วๆไม่ีกสุหมดให้บับับตดูมันเอาอราันิม,นมเ,เ,รนเรีย่ยผ,มผมผมชุบเพื่อนแล้วพี่ผมชุบเพื่อนได้สี่หเลยิมเรียแถวิมเรีย ต้องก่อนนะผมรถจะพามันต้องเติมว่ะต้องเติมขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวพาไปเติมได้เป็นได้ได้ได้ขึ้นมาบ้างอยู่นิดเดอ่ะพยายามมองกันนะได้พี่ได้ได้ได้ผมมองอยู่โอ้เราหมดว่ะเราหมดได้ยังไงวะลงไปเอาหินลงไปเอาหินได้พี่ได้ได้ได้เร็วๆทำไวกว่านี้ทำให้อะไรให้ไวกว่านี้มันมาได้พี่ได้ อ้าเลยไปเลยไปเลยโอช้ามึงเอารถกูไปเลยมึงเอารถกูไปมาช่วยเลยไอ้ใครช่วยกูดิช้ากันชิบหายมีกลอยกูดิมึงกลอยให้หน่อยตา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 ยอย่าโง่จัดไอสัตว์ทำบัฟกูเฮียเราจเย็นเพื่อนโง่ขวไรมึงจะเอากูยาวๆไหมล่ะใจเย็นพี่ใช่เฮียอารมณ์เกมพี่อยูขวายมีเสียงเฉยเลยใจเย็นพี่อารมณ์เกมพี่ เซ็งอะคนในแก๊ง้งกูอบอกให้ลงไปเอาหยิงทรับครับครับสุดยอดไปไกลไปน้องเฮ้ยมึงเอาพี่ไปสุดบนเขาเลยนะน้องอันนี้พออันนี้พอพี <c> ่ <oughs> เดอ๋ยแน่วะอถามเช็ดเขียวเลยอ่ะชาขาวไว้ก่อน <Ast ro. S 1> มีแต่คนอยากเล่นปืนเนาะนี่มันชิบหายเลยโวยฆ <Yeah. S 1> ่าได้ไม่เอาออกมา Freezing cold. That's how we already know when it's here. My dog will probably do it for Louis Bell. That's just all he know he don't know nothing else. I tried to show him. Yep. Yeah, I yep to. Yep. Yep. Yeah,

องไปเลันนี้ครูไม่ใช่โค้ดนะแต่เวลาเล่นอย่าเล่นที่ที่มันเอาออกได้เราเวลาค่าไม่ชอบเอาออกกันข่าวรออะไรอ่ะผมแบบยิงให้อย่างเยอะยิงลงแม็กหมดอ่ะผมหองเพื่อนโผนี่ใช่อุป่ะเอ้มันมีทซนเหลือีนตรงเนี้ยใช่ใช่รอฟ้ามาเอารอฟ้ามา